สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครูทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะมาลองวิดีโอแรกนะคะ ก็จะเอานำเอาหลักเกณฑ์วิธีการให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะ ที่จะขอมีวิทยาฐานะและเลื่อนวิทยาฐานะนะคะเอามาพูดคุยกันนะคะ ในส่วนของไลน์กลุ่มนะคะก็จะมีการพูดคุยกันบ้างนะคะแล้วก็มีการตอบคำถามไปบ้างนะคะสำหรับไขข้อข้องใจของคุณครูเรานะคะ ในส่วนของวิดีโอนี้นะคะก็จะนำในเรื่องของหลักเกณฑ์นะคะวิธีการเตรียมตัวต่างๆของคุณครูนะคะเริ่มตั้งแต่ การตรวจสอบคุณสมบัตินะคะ ว่าคุณสมบัติของการที่เราจะขอ เลื่อนวิทยาฐานะนะคะหรือบางท่านนะคะเพิ่งจะขอมีวิทยาฐานะนะคะ เราจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะตามหลักเกณฑ์ของ วยี่สิบเอ็ดนะคะทับสองห้าหกศูนย์นะคะ ซึ่งเกณฑ์นี้นะคะเขาก็จะเริ่มใช้มาตั้งแต่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะ มีการเริ่มใช้มานะคะก็จะมีการ ให้ครูเรานะคะขอมีนะคะวิทยาฐานะนั้นๆนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็จะมีการนำเสนอสไลด์ไปด้วยนะคะให้ครูเราได้ดูข้อมูลไปด้วยนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ มาดูสไลด์แรกนะคะ หลักการและเหตุผลนะคะเรื่องวยี่สิบเอ็ดทับสองห้าห้าศูนย์นะคะก็มาจากรัฐธรรมนูญนะคะฉบับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะ และพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของเรานะคะ รวมไปถึงยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศนะคะ การเปรียบเทียบคุณสมบัติของผู้ขอมีวิทยาฐานะนะคะ ซึ่งเดิมนะคะเราก็จะใช้หลักเกณฑ์เดิมคือวสิบเจ็ดนะคะวสิบเจ็ดทับสองห้าห้าสอง แล้วก็หลักเกณฑ์ใหม่ของเราวยี่สิบเอ็ดทับสองห้าหกศูนย์นะคะคุณสมบัติจะมีห้าข้อด้วยกันนะคะคุณครู คือ หนึ่ง ระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งของเราอันนี้นับจากไหนนับจากกพเจ็ดนับจากคำสั่งที่ได้รับการแต่งตั้งจะมีวันที่ว่า ตั้งแต่วันที่เท่านี้เท่านี้นะคะ จะมีเพราะนั้นนั่นครูเช็คที่วันที่ที่ครองตำแหน่งนั้นๆนะคะ และการดำรงตำแหน่งที่ว่านี้นะคะ ก็ต้องให้มีผลการปฏิบัติงานย้อนหลัง ห้า ปีนะคะ สอง ภาระงานถ้าเป็นวสิบเจ็ดเนาะวยี่สิบเอ็ดเราก็จะเป็นชั่วโมงการปฏิบัติงานค่ะ ชั่วโมงการปฏิบัติงานนี้ก็ อย่างชำนาญการกับชำนาญการพิเศษจะต้องแปดร้อยชั่วโมงต่อปีนะคะ แล้วก็เชี่ยวชาญ เชี่ยวชาญพิเศษก็เก้าร้อยชั่วโมงต่อปีค่ะ คุณสมบัติข้อสามนะคะ วินัยคุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพนะคะ อันนี้ก็คือ ย้อนหลัง ห้า ปี คุณครูจะต้องไม่ถูกลงโทษทางวินัย หรืออยู่ในระหว่างการสอบสวนใดๆนะคะ สี่ก็คือการพัฒนาตามที่กคศกำหนด หรือการอบรมคูปอง หรือการอบรมหลักสูตรที่พัฒนาครุพัฒนารับรองนั่นเองนะคะ อันนี้ ห้า ปีจะต้องได้ร้อยชั่วโมง ต่อไปคุณสมบัติข้อที่ห้านะคะ ผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ อันนี้ย้อนหลัง ห้า ปีให้สอดคล้องกับข้อที่หนึ่ง นะคะ ครองตำแหน่ง ห้า ปี ผลการปฏิบัติงานย้อนหลัง ห้า ปี ติดต่อกันนะคะ อันนี้ให้นับถึงวันสิ้นปีการศึกษา ก่อนที่เราจะไปยื่นคำขอ เพราะฉะนั้นก็คือการประเมิน สิบสาม ตัวชี้วัด ซึ่ง สิบสาม ตัวชี้วัดก็คือผลที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่นั่นเองนะคะ นี่คือคุณสมบัติทั้ง ห้า ข้อนะคะ ที่คุณครูจะ ขาดไม่ได้ในการที่จะขอวยี่สิบเอ็ดนั่นเองนะคะ